วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปไวรัลนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ในช่วงหลังๆนะคะ ถ้าเกิดดูคลิปของชาวต่างชาติหลายคนที่มาเมืองไทย ก็เริ่มจะมีคอนเทนต์ในลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าต่างชาติมาเมืองไทยแล้วไม่ค่อยให้ความเคารพคนไทย หรือว่าปฏิบัติต่อคนไทยในลักษณะที่มีพฤติกรรมค่อนข้างจะหยาบคายเยอะเลยค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เช่นกันนะคะ เพิ่งโพสต์ไปไม่กี่วันแต่ว่ามีคนดูเป็นแสนวิวแล้วค่ะเป็นครีเอเตอร์คนไทยนะคะ ใช้ชื่อช่องว่าอูดแก่ เขาบอกว่าอุตส่าห์หนีมาไกลขนาดนี้ยังต้องเจออีกเหรอเนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำงานที่ประเทศดูไบ และตอนนี้ก็กลับมาทำงานที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เขาได้เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่อยากเจอเลยนะ ก็คือพวกอาหรับที่เรื่องมากเนี่ย อยากจะหยุมหัวจริงๆ แต่ว่าไม่มีผมเนี่ยสิ จะทำยังไงดีคือมะพร้าวที่ขายรอบเนี้ยนะ คือขายมาเป็นสัปดาห์ละ คือขายมาตั้งหลายวันแล้วอะแล้วก็มีคนนี้นี่แหละเป็นคนแรกเลย ที่บอกว่าไม่หวาน จะให้เอามะพร้าวใส่ไซรัปหรือไงคะ คือบอกว่าลูกของตัวเองไม่หวาน แล้วยังไงรู้มายังไปดูดของเพื่อนอีก ทำท่าเหมือนกับว่าจะไม่พอใจ แต่แหมคนขายเนอะเราก็พูดอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วก็หันไปเจอขนมเข่ง ยังจะมาถามอีกนะว่าขนมเข่งเนี่ยมีฮาลาลหรือเปล่า <laughs> ขนมเข่งเนี่ยเอาไว้ขายให้คนจีนสำหรับไหว้ตรุษจีนจ้ะ เขาบอกว่าที่เซ็งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อุตส่าห์หนีมาตั้งไกลขนาดนี้หนีมาจากดูไบมาทำงานอยู่ที่เมืองไทย ยังต้องเจอพวกแขกดูไบอีก รู้สึกว่าปวดหัวจริงๆ และสุดท้ายนะก็คุยกับเพื่อนในร้านด้วยกันบอกว่าแหมมะพร้าวจะให้หวานขนาดไหน ถ้าอยากหวานถูกใจก็ไปปลูกเองเลยปะและมาดูนะคะ คือในคลิปนี้เนี่ยที่น่าเหลือเชื่อก็คือมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆ บางคนบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยขายอาหารกับเครื่องดื่ม ตอนนั้นอยู่ที่กระบี่บนเกาะไร่เล มีมะพร้าวขายด้วย ที่ร้านเนี่ยขายอยู่ลูกละ70 มาขอต่อเหลือลูกละ50 ก็เลยชี้ไปที่ต้นมะพร้าวหน้าร้านอยากกินมากแต่อยากจะต่อราคาถูกให้ไปปีนเก็บเองละกัน บางคนบอกว่าเท่าที่เห็นนะจากใจคนที่เคยขายของอาหรับอินเดียจีน ถ้าเจอลูกค้าจาก3ประเทศนี้นะ ขอบอกเลยว่าต้องพักก่อนได้ไหม บางคนบอกเคยทำงานคาเฟ่ เคยเจอลูกค้าอินเดีย บอกว่าต้องทานฮาลาล คือแบบถามทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่อาหารอันไหนฮาลาลบ้าง เมนูขนมปังเนี่ยไม่มีไข่มีไหม เดินมาถาม 3-4 รอบ เราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะ หน้าร้านก็ยุ่งแต่คือแบบว่าคือเขาถามเยอะจริงๆ บางคนก็บอกตอนนี้ภูเก็ตนี่แขกเยอะจริงๆค่ะ ตอนแรกเนี่ยยังงงเลยว่าตกลงเนี่ยคือจังหวัดภูเก็ตหรือว่ากลายเป็นอาบูดาบีไปแล้วเนี่ยบางคนบอกขอเพิ่มหน่อยเถอะค่ะ อินเดียอาหรับจีน คือแบบไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าเป็นพวกแบบยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ยยังพอไหวค่ะ บางคนบอกเราเป็นพนักงานขายของในห้าง เจอบ่อยมากเลยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็อาหรับ เรียกว่าแบบแต่ละคนในวีรกรรมแสบๆทั้งนั้นเลยนะ บางคนก็บอกว่าเราอะทำงานโรงแรม ถ้ามีชื่อเช็คอินเป็นแขกนะ โอ้โห อยากจะยุมหัวจริงๆ แต่ยังโชคดีนะแฟนเราคอยให้กำลังใจบอก calm down baby แหมแต่ในใจเนี่ยร้อนเผาๆเลยนะ แล้วก็ขอบอกเลยเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวน้ำหอม ประเทศไทยเนี่ยคือมะพร้าวน้ำหอมอร่อยมากที่สุด แล้วก็หวานมากที่สุดแล้วนะ ถ้าเกิดไปลองกินมะพร้าวที่ประเทศอื่น คือแบบจืดมากๆ แล้วก็มีคนมาถามนะ บอกว่าเรื่องมากขนาดนั้นตกลงเขาจ่ายเงินหรือเปล่าคะ ครีเอเตอร์บอกว่าจ่ายแน่นอนเพราะว่าเงินสำคัญครับ ต้องรีบเอาเงินก่อน บางคนบอกว่าฟังแล้วทำไมแอบสะใจจังเลย แต่ว่าถ้าเกิดเจอเรื่องมากแบบนี้ บางทีก็บอกไปเลยนะ ไม่ขายให้เขาไปซื้อที่อื่นเลย แต่ว่าบางทีเนี่ยหนียังไงก็หนีไม่พ้นเนาะแล้วมาดูคนนี้เล่าบอกว่าแบบสุดยอดจริงๆ บอกว่ามีแขกมาสั่งน้ำ1แก้ว แล้วบอกว่า1แก้วเนี่ยขอแบ่งเป็น2แก้วได้ไหมเพราะว่าต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่น น้ำแก้วหนึ่งขอโทษนะ ราคา 25 บาท คือเหนื่อยใจจริงๆ แล้วก็ต้องแบ่งให้เป็น2แก้วอะบางคนก็บอกว่าขอมายืนยันอีกเสียงหนึ่งพวกแขกอาหรับเนี่ยเวลาซื้อของเรื่องมากจริงๆ แล้วอยากจะบอกเลยนะว่ามะพร้าวไทยเนี่ยรสชาติคือเป็นที่หนึ่งแล้ว เราเคยไปอยู่ต่างประเทศมาเจอมะพร้าวที่ import มาจากประเทศเพื่อนบ้าน คือรสชาติแบบแปลกมากอะ่ะ โดยเฉพาะมะพร้าวที่มาจากจีน คือแบบว่าไม่มีความหอมไม่มีความหวานเลย รสชาติอะแย่มากๆ อีกคนนึงค่ะบอกว่าเราอะอยู่พัทยาขอเข้ามา confirm เลยนะว่าพวกแขกเนี่ยคือเรื่องเยอะมากๆเลยแหละเจอพวกเนี่ยเรียกว่าปวดหัวไปเลยนะ บางคนบอกว่าเราอะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เจอพวกอาหรับหรือว่าอินเดียทีไรนะ โอ้โห คือแบบว่าไม่มีใครอยากจะไปซักประวัติเลยอะเรื่องที่หนึ่งคือแบบว่า complain เก่ง นั่งรอแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะ ให้นั่งรอ1นาทีคือแบบว่าเรียกว่าต้อง complain เลยอะแล้วแบบไปถึงปุ๊บจะต้องแบบได้ตรวจก่อนเลยใครมาก่อนไม่สนใจเลยนะ คิดอย่างเดียวว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งคือไม่รู้ว่าพวกนั้นน่ะโตมาได้ยังไงเนาะอีกคนนึงบอกว่าเราอะขับโปอยู่ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเจออาหรับมากดนะ คือแบบให้รอแป๊บเดียวก็ไม่ได้กำลังขับรถไป อยู่ดีๆมากดยกเลิก คือเป็นพวกประเภทที่แบบว่านักท่องเที่ยวที่แย่มาก รอแบบไม่ได้เลย แล้วก็มีคนหนึ่งอยู่ดีๆบอกว่าให้ไปรับที่โรงแรมกำลังเข้าไปแล้วคือแบบรอไม่ได้ อยู่ดีๆมากดยกเลิก เราอะรู้สึกแค้นใจมากเลยนะ รู้เลยว่าไปกดรถคันใหม่ แล้วก็มาเจอเราอีกอยู่ดีนั่นแหละ เราก็เลยกดยกเลิกเลย หลังจากนั้นก็ขับผ่านหน้าแบบชัดๆไปเลยสิจ๊ะ และแหมนี่แขกคนนั้นน่ะยังมาโบกมือเรียกรถอีกนะ เราไม่หยุดปล่อยให้คอยไปเลย สะใจมากๆเลยอะ เห็นแบบเนี้ยเลยอยากจะแอบเอาน้ำมันหมูใส่ลงไปในน้ำมะพร้าวให้ดื่มจังเลยอะบางคนบอกว่าพวกอาหรับพวกแขกเนี่ยเป็นประเภทที่รอไม่ได้จริงๆเนาะแล้วก็คิดว่าคนไทยเนี่ยเป็นทาสของเงินเลยนะ ถ้าเกิดจ่ายเงินแล้วแบบไม่พอใจเนี่ยจะโวยวายขึ้นมาเลย เราอะเห็นแล้วไม่อยากรับออเดอร์พวกอาหรับเลยอะบางคนก็บอกว่าเพื่อนของฉันเนี่ยเป็นแอร์ของสายการบินแขกสายการบินหนึ่ง ตอนเนี้ยเธอทนไม่ไหวจนต้องลาออกเลยบอกว่าเจอพวกอาหรับทีไรนะ คือปรี๊ดทุกทีเลย เหมือนกับเป็นพวกมีปม จริงๆก็ไม่อยากจะมาพูดแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าเป็นโซนที่แบบให้บริการไม่ไหวจริงๆ คือโซนอาหรับนี่จะเรื่องเยอะมากๆ แบบเรื่องเยอะเกินอ่ะ และอินเดียโอ้โห คือเรื่องกลิ่นขอร้องเถอะคุณแม่ แล้วก็ส่วนจีนเสียงดังมากขอบอกเลยนะ บางคนค่ะก็บอกว่าเคยมีพวกอาหรับมาถาม บอกว่ารู้จักฮาลาลหรือเปล่า เราก็เลยตอบว่าไม่รู้เพราะเรากินทุกอย่าง เนื้อก็กิน หลังจากนั้นคนที่มาถามเดินตาเหลือกหนีไปเลยอะสะใจจริงๆ บางคนก็บอกว่าของหนูเป็นร้านขายน้ำค่ะ มีอาหรับมาถามว่าน้ำเปล่ากับโค้กเนี่ยเป็นฮาลาลหรือเปล่า ฉันจะตกใจมากเลยอะบางคนก็บอกว่าพวกลูกค้าที่มาจากแขกอาหรับนี่เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้รู้สึกหงุดหงิดมากเลยค่ะ เคยไปฝึกงานที่พัทยาอยู่โรงแรม มาถามทุกอย่างเลยนะว่ามีฮาลาลหรือเปล่า ถามแม้กระทั่งไอศครีมรสสตรอเบอรี่ นอกจากนั้นยังไม่พอจะกินไข่เจียวบอกว่าขอทอดไข่เอง คือแบบว่าตกใจมากๆเลยอะบางคนบอกว่ามีค่ะแถวบ้านคือขึ้นป้ายเลยนะ ว่าไม่รับลูกค้าอาหรับไม่รับลูกค้าอินเดีย คือแบบว่าเหมือนกับเขาไม่แคร์เลยอะบางคนบอกว่าที่ร้านขายมะม่วงปั่นค่ะ เมนูมีแค่4อย่างนะคะ แล้วก็ถามว่าเหมือนกับมีเป็นร้อยเมนูถามว่ามะม่วงเนี่ยปั่นยังไง แล้วก็แบบเป็นฮาลาลหรือเปล่ากินได้ไหม แต่ว่าชอบตรงที่ให้ติปนี่แหละโดยครีเอเตอร์ก็มาตอบนะบอกว่าโอ้ยพวกดูไบพวกแขกอาหรับอะเราไม่เคยได้ติปเลยนะ เวลาได้ติปเนี่ยมีแต่ได้จากฝรั่งทั้งนั้นเลยอะบางคนบอกว่าสงสัยพวกอาหรับพวกแขกบางคนเนี่ยเขาไม่เคยกินน้ำมะพร้าวของแท้ 100% นะอาจจะเคยกินแต่น้ำมะพร้าวปลอมที่เป็นแบบผู้สังเคราะห์ขึ้นมา พอเจอมะพร้าวจริงก็เลยแบบว่าเหมือนไม่รู้จักอะบางคนก็บอกว่าเราอะก็หนีจากดูไบกลับมาเมืองไทยเหมือนกัน เธอขอบอกมาที่เกาะพะงันสิอาหรับน้อยมาก มีแต่ฝรั่งหล่อๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> บางคนบอกว่าง่ายๆค่ะ เวลาคุยเนี่ยให้ถืออีโต้ไปด้วยเลย จะได้ปิดการขายได้อย่างง่ายดายบางคนบอกว่าพวกอาหรับบางคนเนี่ยชอบมา complain เพราะว่าเขาอยากจะได้ของฟรี คนไทยก็ต้องอย่าไปหลงกลเด็ดขาดนะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยพวกต่างชาติหลายๆคนเนี่ยชอบมาไทย เพราะรู้ไงว่าคนไทยให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากๆสำหรับเรานะรู้สึกว่านักท่องเที่ยวจีนเบาไปเลย เวลาเจออาหรับกับอินเดียโอ้โหจากประสบการณ์คือแบบสุดยอดจริงๆเราเป็นไรเดอร์เวลาไปส่งของต้องขึ้นไปส่งถึงห้องนะ ถ้าเกิดไม่ส่งถึงห้องให้แล้วก็โอ้โห คือแบบว่าเถียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วย คือแบบแย่จริงๆอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะฟังแต่ละคนแหมประสบการณ์สุดยอดจริงๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง หรือว่าใครเคยมีประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ จุ๊บ